คลิปที่ทุกคนจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับ บางส่วนผมตัดมาจาก stream สดนะครับ สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ Twitch TV Neo KongDoIT นะครับ อย่าลืมไปกด Follow กันด้วยนะครับ perk นะครับ เปรียบเสมือนอีกหนึ่งทักษะหรืออีกหนึ่ง skill ที่ช่วยในการเล่นให้ง่ายขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็น perk ของ Sur ก็ดีหรือของ Killer ก็ดีครับ โดยในคลิปนี้นะครับจะเป็นการจัด tier list perk ของ Survivor หรือฝั่ง Visitor ในเกม Home Sweet Home Survive ครับ ก็สวัสดีครับ ตามที่ผมบอกเลยนะครับ คลิปนี้นะครับ จัด tier list perk ของ Visitor หรือผู้มาเยือน หรือที่ผมชอบเรียกติดปากว่า Sur โดยในเกม Home Sweet Home Survive นะครับ จะมี perk ทั้งหมด 38 perk ครับ แบ่งเป็นของฝั่งผู้มาเยือนและผู้คุมฝั่งละ 19 perk ครับ แล้วก็การจัด tier list perk ในคลิปนี้นะครับ มาจากความคิดเห็นมุมมอง ความรู้สึกของผมนะครับ เพื่อนๆที่รับชมอยู่เนี่ย มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันยังไงออกไปเนี่ย ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ โดยผมจะเริ่มจาก perk tier S ก่อนนะครับ perk แรกครับ ระวังหลัง คือปกติแล้วเนี่ย ในเกมนี้อ่ะเวลาเราสวดหรือว่าเราทำ interact บางอย่างที่มีหลอดเขียวขึ้นอยู่นะครับ หรือที่เรียกว่าแถบความสำเร็จเนี่ย เราจะไม่สามารถหันได้โดยรอบด้านนะครับ แต่ perk นี้ครับทำให้เราสามารถมองได้รอบด้านครับ ไม่ว่าเรากำลังสวดเปิดกล่องทอง หรือทำอะไรที่มันมีหลอดสีเขียวขึ้นอยู่นะครับ มันทำให้เราสามารถมองได้โดยรอบด้านเลย ซึ่งตรงนี้นะครับทำให้เรารู้ได้ว่ามี item อยู่รอบตัวเราไหม มีจุดเล่นหรือจุดโดดหรือจุดจุกอะไรยังไงบ้างรอบตัวเรา รวมถึงนะครับ เราสามารถรู้ได้ว่าผีกำลังมาทางเราหรือเปล่า หรือผีกำลังไล่ใคร หรือผีกำลังไปทางไหนอยู่ครับ ถ้าเกิดเรามี perk นี้อยู่เนี่ย เราสามารถชิงวิ่งไปก่อนได้ครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่าดีนะ และ perk นี้นะครับ มันใช้ได้กับทุกตัวละคร แถม cost ก็ไม่แพงด้วย คือถึงแม้ว่าคนที่แบบว่าเล่นเกมนี้ช่ำๆนะครับ จะไม่ใส่ perk นี้ครับเพราะว่ากะจังหวะไหวตัวถูกก็จริงอะแต่โดยข้อเสียโดยรวมของ perk นี้นะครับ ผมมองว่าข้อเสียหลักๆ หรือว่าข้อเสียใหญ่ๆอะผมมองว่ายังไม่ค่อยมีครับ ด้วยความที่แบบว่า perk ใช้ง่ายเหมาะกับทุกตัวละครแถมแบบว่า มันทำให้เราแบบว่ามองรอบด้านได้สะดวกขึ้นตอนที่เรากำลังสวดหรือเรากำลังทำ interact อะไรบางอย่างอยู่เนี่ย ผมเลยมองว่า perk เนี่ยให้ไปเลย tier S อันที่2ครับ The Watcher หรือมองของครับ คือในเกมนี้นะครับ นอกจากการเก็บลายวิ่งและหาจุดจุกจุดวนแล้วเนี่ย การใช้ในการ ไอเทมในการช่วยจุกเนี่ย ก็ช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตเหมือนกันครับ ซึ่ง perk นี้ครับทำให้เราเห็นออร่าไอเทม ซึ่งทำให้เราสามารถหยิบไอเทมมา ใช้เพื่อจุกต่อชีวิตได้ครับ หรือเรากำลังแบบว่ากำลังวิ่งจุกอยู่ในจุดจุดหนึ่งเนี่ย และเราเห็นว่าอีกจุดจุดหนึ่งเนี่ย ที่ห่างจากเราไม่มากเนี่ย มีไอเทมที่เล่นได้อยู่ เราก็สามารถวิ่งจากจุดที่เราเล่นอยู่ครับ ไปอีกจุดหนึ่งและหยิบใช้ไอเทมณจุดนั้นมาจุกต่อชีวิตได้ครับ แถม perk นี้นะ cost มันก็ถูกและเหมาะกับทุกตัวละครอีกไม่ต่างจากมองหลังเลย ข้อเสียหลักๆก็ ไม่ค่อยมี ซึ่งใน TS นะครับ ผมก็จะให้อยู่2 perk นี้ครับ ก็คือ perk มองหลังกับมองของ ต่อไปครับ Tier A อันแรกครับ ผมให้เป็นอะดรีนาลีน คือ perk นี้นะครับ มันต้องโดนตีก่อนถึงใช้งานได้ครับ แต่เมื่อ perk นี้ใช้งานแล้วนะครับ เราจะได้ speed ที่ไวขึ้นกว่าปกติครับ ซึ่ง speed ตรงนี้นะผมมองว่ามันก็ไวในระดับที่ทำให้เราวิ่งฉีกไปเล่นที่จุดอื่นได้ หรือสามารถทำให้เราทิ้งระยะห่างจากผีได้อีกครับ ก็คือให้ผีเขาเสียเวลาไล่ตามเราอีก และโดยส่วนใหญ่นะครับ เซอร์เนี่ยสามารถรับ damage จากผีได้3ครั้งนะครับ ย้ำนะครับ โดยส่วนใหญ่ เพราะยังมีตัวละครบางตัวที่เรียกได้ว่ารับ damage ได้มากกว่าเซอร์คนอื่นๆอีกครับ ซึ่งการที่เรารับ damage ได้3ครั้งเนี่ย หมายความว่าเราสามารถใช้ perk นี้นะครับ ติดอะดรีนาลีนได้ถึง3ครั้งเลย คือ perk นี้อ่ะ cost ผมมองว่าก็คุ้มอยู่คือ2 cost ส่วนข้อเสียหลักๆ คือข้อเสียหลักๆเนี่ย ใช้คำว่ามันเป็น perk ที่ต้องเจ็บตัวก่อนครับ มันถึงใช้งานได้ แต่เมื่อเจ็บตัวแล้ว perk ทำงานเนี่ย เราได้ speed ที่เรียกว่า ก็ไวอยู่ในระดับหนึ่งครับ ไวพอที่จะ ทำให้เราวิ่งฉีกได้ หรือทำให้เราทิ้งระยะห่างได้อีกครับ ไวพอนะครับ ไม่ใช่ไวพอเพชรพืช กะจะไม่ได้ละแต่เอาสักหน่อยกัน ต่อไปครับ ลงท่าซูเปอร์ฮีโร่หรือ superhero landing จริงอยู่คำว่า patch ก่อนเกมปิดเนี่ย ผีฟื้นตัวไวขึ้นครับ ชนิดที่เรียกได้ว่าถ้าจับเซอร์และผีมาโดดพร้อมกันเนี่ย ผีกับเซอร์เนี่ยแทบจะลุกพร้อมๆกันเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราทิ้งระยะห่างมากพอ และ หรือโดดในจุดที่เรียกว่าเป็นจุดโดด one way ผีเดินอ้อมไม่ได้ต้องโดดตามเนี่ย มันเป็นการซื้อเวลาต่อได้ดีในระดับหนึ่งเลยครับ และถ้าเกิดยิ่งเอา perk นี้มาช่วยด้วยเนี่ย มันทำให้เราฟื้นตัวไวขึ้น เราก็สามารถจุกต่อได้ หรือเราสามารถกลับไปเล่นเป็นจุดโดดเป็น loop ได้อีกครับ ส่วนตัว cost เนี่ยก็แรงอยู่ครับ3 cost แต่ถ้าเกิดใช้ถูกจังหวะเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็น perk ถ่วงเวลาที่ดีอยู่ ผมเลยมองว่า perk นี้เนี่ยคือแบบว่าถ้ากะจังหวะได้ดี เก็บลายวิ่งดีอ่ะและใช้ perk นี้โดดอ่ะผมมองว่า ถ่วงเวลาได้ดีอยู่ ต่อไปครับดวงดี ซึ่งเป็น perk ที่เรียกได้ว่า ถ้าใช้กับหวาย หรือน้ำมนต์ในตอนต้นเกมและกลางเกม จะดีมาก คือใช้กับหวาย2เนี่ยสามารถทำให้เป็นหวาย3ได้ ซึ่งสามารถถ่วงผีได้ขั้นต่ำ 4.5 วิ ซึ่งตรงนี้นะครับ เวลาตรงนี้เนี่ย ยังไม่นับเวลาที่ เราเช็ดเลือดบวกกับว่าผีจะมาไล่เราต่อและเราหวดกลับ ซึ่งในความจริงแล้วอ่ะมันมากกว่า 4.5 วิแน่ๆซึ่งถ้าเกิดเราใช้กับน้ำมนต์อีกเนี่ย เราก็สามารถป่วนผีสร้างความสุขสันต์สุขสันต์ให้กับผีได้ครับ ตอนตามเรา <laughs> ทำให้ผีแบบตามเราลำบากมากขึ้น แล้วถ้าเกิดยิ่งใช้กับ ตัวสู้อย่างทีมดอนออฟนี่บอกเลยว่าสู้ผีก็ได้ถ่วงผีก็ดี support ก็โอเค ทำให้3ตัวเนี้ยเรียกได้ว่า dream team ในการ fight ผีเลย แต่ข้อเสียของ perk นี่นะครับ นอกจากค่า cost ที่ค่อนข้างแรงแล้วเนี่ย หลักๆเลยครับก็คือเป็น perk พึ่งดวง ซึ่งนั่นนะครับว่าขึ้นอยู่กับดวงล้วนๆ โอกาสที่ perk จะไม่ทำงาน หรือ ดวงซวยก็มี แต่โอกาสที่ perk จะทำงานรัวๆทีๆก็มีเหมือนกันครับ ทั้งนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับดวงครับสมชื่อเลย ดวงดี ซึ่งในส่วนของ Tier A นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 perk นี้เลยครับ ต่อไปครับ Tier B ครับ ซึ่งของเซอร์เนี่ยที่ผมจัดเนี่ย มีเยอะมาก อันแรกครับ ทางออกฉุกเฉิน คือดูผิวเผินแล้วเนี่ย มันก็คล้ายๆกับลงท่าซูเปอร์ฮีโร่ใช่ไหมครับ แต่ที่ผมให้ Tier B อ่ะ นั่นเพราะว่าตอนที่เรากำลังใช้จุด warp หรือพวกมุดท่อหรือมุดโอ่งเนี่ย ตัวเราเนี่ยจะติดแอนิเมชันการ warp ครับ ซึ่งมันใช้เวลาอยู่พักหนึ่ง ในขณะที่ผีเนี่ยสามารถเดินไปดัก จุด warp อีกจุดหนึ่งได้ คือมันไม่เหมือนตอนที่แบบว่าเราจุกโดยใช้หลุมครับ เราโดดตามหลุม ผีโดดตามเรามา วงเล็บนะ ต้องเป็นจุดโดด one way หรือจุดโดดที่ผีมันไปเดินดัก ไม่ได้หรือมันเดินดักยาก ซึ่งตอนที่ ผีโดดเนี่ย มันต้องเสียเวลาอย่างน้อย 1.5 วิครับ ซึ่งแตกต่างจากจุด warp ซึ่งจุด warp ที่ ผมพูดถึงเนี่ย จะเป็นจุด warp ที่ไม่ไกลมากนะ คือจุด warp ไกลๆอ่ะ แน่นอนครับว่ามัน safe อยู่แล้ว แต่ข้อดีก็คือถ้ากะจังหวะการใช้จุดวาร์ปถูกเนี่ย ถึงผีจะเดินมาดักอีกจุดวาร์ปนึงก็ตามเนี่ย เราก็ได้ความเร็วที่พอจะทิ้งห่างและซื้อเวลาต่อได้อีกครับ แต่การใช้จุดวาร์ปในเกม Home นะครับ ก็ต้องเลือกใช้ด้วยครับ เพราะบางจุด มันใกล้ไปมันก็ไม่ช่วย คือใช้คำนี้นะครับ ถ้าเรากะจังหวะถูก อารมณ์เหมือน โดดหลุมนะครับ ถ้ากะจังหวะถูกอย่างน้อยคือ มันซื้อเวลาต่อได้แน่นอน นั่นแหละครับเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงให้ไอทางออกฉุกเฉินเป็น tier B มันต่างจาก landing ตรงเรื่องของการ ใช้จุดโดดจุดวาร์ปครับ จุดโดดเนี่ย ถ้าเรากะ จุดโดดดีๆหรือเล่นจุดโดดดีๆเนี่ยผีคือแทบจะโดดตามเลย แต่จุดวาร์ปนะครับ ยังไงแล้วอ่ะผีอ่ะมันก็ไปเดินดักอีกจุดวาร์ปหนึ่งอยู่แล้ว ซึ่งตรงเนี้ยเราก็มีโอกาสที่จะโดนตีตอนออกจากท่ออยู่ แต่ถ้าเกิดเรากะจังหวะดีนะครับ บอกเลยว่ามันก็เป็น perk ซื้อเวลาผีได้ดีอยู่ครับ คือตรงเนี้ยผมให้เป็น tier B ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับด่านด้วยครับ เพราะบางด่าน ทั้งจุดโดดและจุดวาร์ปเนี่ย มันก็ safe ทั้งคู่ครับ ต่อไปครับ perk สมาธิจะช่วยขยายช่อง perfect skill check หรือช่องเขียวๆตอนกด skill check เนี่ยให้กว้างขึ้นครับ ซึ่งไอการกด skill check เนี่ยก็เกิดขึ้นตอนที่เราเปิดกล่องแล้วก็ ตอนเราสวดครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เรามีโอกาสที่จะตั้งพิธีไวขึ้น และก็สวดไวขึ้นด้วย เนื่องจากสามารถกด perfect skill check ง่ายขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยส่งผลให้เราเนี่ยมีโอกาสรอดเพิ่มขึ้นด้วย เพราะเกม Home นะครับ ยิ่งแท่นพิธีเสร็จเร็วขึ้นเมื่อไหร่ ผีจะค่อยๆอ่อนแอลงจนเราสามารถฆ่าได้นั่นเองครับ ต่อไปครับตาเหี่ยวครับ ซึ่งก็เหมือนกับสมาธินะครับ แต่แตกต่างกันตรงที่ สมาธิครับช่วยขยายช่องให้กดง่ายขึ้น แต่ perk นี้นะครับ ถ้าเรากด perfect skill check ครบ 3 อัน จะช่วยเพิ่มความสำเร็จขึ้นไปอีก ก็คือเป็นโบนัสพิเศษนะครับ ช่วยทำให้เปิดกล่องทองสวดไวขึ้น แต่ perk นี้นะครับ ถ้าเล่นอันเดียวนะครับ ก็คือเอาตาเหี่ยวมาอันเดียว ไม่ได้ combo กับสมาธิเนี่ย ก็ต้องใช้ฝีมือและความแม่นในการกดด้วยครับ ถ้าพลาดไปอันเดียวเนี่ย ผมบอกเลยว่ายังไงก็ศูนย์เปล่า แต่ถ้าเกิดกดติดนะครับ ผมบอกเลย แท่น ตั้งไวและเสร็จไวขึ้นแน่นอนครับ ส่วน cost ของ2 perk นี้นะครับ cost ก็ ราคาเป็นมิตรอยู่ ต่อไปครับ นักล่าสมบัติ perk นี้นะครับ ใช้กับสายฟาร์ม item จะเป็น perk ที่คุ้มมากๆครับ เพราะช่วยลดเวลาในการเปิดกล่องครับ ซึ่งทำให้เราประหยัดเวลาในการหาของได้ดีครับ คือถ้าเกิดใช้เยอะเนี่ยลดเยอะมากครับ ยิ่งตอนท้ายเกมที่หาของสู้ผีคือ หากันโคตรมันมือเลย ทั้งยาบ้าง item หวดผีบ้าง ป้องกันบ้างบอกเลยว่าหากันมันมือมาก แต่ perk นี้นะครับ ผมมองว่ามันเป็น perk ช่วยฟาร์มอ่ะมันออกไปทางแนว support มากกว่า คือบางทีอ่ะ เอามาอาจจะใช้ได้ไม่เยอะมาก ซึ่งตรงนี้แล้วอ่ะผมมองว่าขึ้นอยู่กับรูปเกมครับ และถ้าเกิดว่า รูปเกมเราแย่หรือแบบว่าต้องเร่งสวดเนี่ย คือเราอาจจะไม่มีเวลาไปฟาร์มของเลยก็ได้ครับ คือการฟาร์ม item ให้เพื่อนเล่นเนี่ย ก็ช่วยเพิ่มโอกาสรอดอยู่ครับ แต่ถ้าเกิดว่าฟาร์มเยอะไปจนแบบว่า เราไม่ไปสวดแท่นเลยเนี่ย แล้วค่อยๆตายอ่ะ ผมบอกเลยว่ามันก็ไม่ไหวหรอกจริงๆ ต่อไปครับปรมาจารย์สารเป็น perk ช่วยทำให้ skill ตัวละคร cooldown ไวขึ้น ซึ่งสามารถทำให้เราใช้ ความสามารถพิเศษของตัวละครได้ถี่ขึ้น ช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตมากขึ้นครับ แต่ข้อเสียของ perk นี้นะครับคือ มันใช้ไม่ได้กับทุกตัวละครครับ คือฝั่งเซอร์นะ มีเซอร์13คนครับ ซึ่งใช้ได้แค่ 5 คนเท่านั้นครับ ก็คือติม ออฟ ยูริ เจสซี่ และไอชาครับ ก็คือเป็น perk ที่ดีครับ แต่ใช้ได้กับ 5 ตัวละครนี้เท่านั้น ต่อไปครับ สวดบทย่อ เป็น perk sup ที่ทำให้เราชุบเพื่อนได้ไวขึ้น 4 วิครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ทำให้เราสามารถเดินเกมต่อได้ไวขึ้น ไม่เสียเวลาในการชุบมาก แต่ข้อเสียครับก็คือมันก็เป็น perk ชุบครับ สามารถใช้ได้สูงสุดในเกม ได้เพียง 3 ครั้งเท่านั้น ต่อไปครับ ผู้ชำนาญเข็มฉีดยา เป็น perk ที่เรียกได้ว่าตอนแรกอ่ะ ผม ไม่คิดว่าจะถึง tier B นะ แต่ที่ให้อ่ะเพราะว่าเป็น perk ต่อชีวิตในการจุกจากการเดินไปฮิวไปครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรากดสูตรติดสำเร็จนะ เราได้เลือดเพิ่มพร้อมกับทิ้งระยะห่างไปในตัวพร้อมจุกต่อได้เลยครับ คือดีไม่ดีเนี่ย ผีอาจจะไม่ได้เรานะ เพราะว่าเห็นว่าเฮีย มึงได้เลือดเพิ่มดีกว่า กูไล่มึงแล้วกูเหนื่อย กูไม่ตามมึงละ อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งตรงเนี้ยสามารถทำ combo ได้จากการให้เพื่อนช่วยแปะยันแล้วเดินฮิว หรือใช้คนเดียวก็ได้ครับ แต่ต้องมั่นใจว่า ระยะห่างของเราอ่ะ มันห่างมากพอที่ผีจะ ตามเรามาไม่ทันนะครับ จนเราใช้ perk เสร็จนะครับ เพราะตอนใช้เนี่ย ตัวเรานะครับจะทำการเดินไปตัวด้วย ซึ่งความเร็วอ่ะ มันช้ากว่าตอนวิ่งอยู่แล้วครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ผีมันก็เดินมาไล่เรามา ซึ่งไม่รู้ว่ามีบัตรซีกเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่มันมีโอกาสที่เราจะโดนตีฟรีอยู่ครับ เพราะเราเดินอยู่ และนั่นนะครับว่า perk นี้นะครับ ใช้กับเข็มฉีดยาเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่ากดสูตรติดเนี่ย มันเป็น perk จุกต่อชีวิตที่ดีมากครับ นอกจากได้จุกต่อเนี่ย เรายังได้เลือดเพิ่มด้วยนั่นเองครับ ส่วนค่า cost เนี่ยก็ไม่แพงมาก คือใช้ได้กับทุกตัวละครเลย แต่ก็ต้องหาจังหวะในการใช้ ให้ ถูกหรือว่าให้แบบเหมาะนะครับ เพราะ perk นี้ก็เสี่ยงที่จะโดนผีตีฟรีเหมือนกัน ต่อไปครับไม่ยอมแพ้ perk เพิ่ม speed ที่มีเงื่อนไขการใช้ไม่ซับซ้อนครับ ใช้จุกผีก็ได้ วิ่งเพื่อไป ชุบเพื่อนให้เร็วก็ดี แต่ความเสี่ยงของ perk นี้นะครับ คือทุกๆวินาทีที่ถือวิญญาณเพื่อนเนี่ย เวลาวิญญาณของเพื่อนเนี่ยจะยังนับถอยหลังอยู่เรื่อยๆครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรากะเวลาผิดหรือเราใช้มันเพลินหรือใช้มากๆจนเกินไปเนี่ย หรือล่อเป้าให้ผีคุมวิญญาณจนไม่สามารถชุบเพื่อนได้เนี่ย ก็เป็น perk ฆ่าเพื่อนทางอ้อมได้เหมือนกันครับ คือนอกจากซีบิงแล้วเนี่ย ที่สามารถเอาวิญญาณให้แมวถือได้เนี่ย ตัวอื่นๆที่ใช้ก็ต้องระวังในส่วนของตรงนี้นะครับ แต่ในเรื่องของการ boost speed ความเร็วเนี่ยผมมองว่าโอเคเลย แต่เป็น perk boost ที่เรียกว่า ต้องระมัดระวังในการใช้นิดนึง ไม่อะไม่นิดหรอก ผมว่าต้องระวังพอควรเลยแหละจริงๆ เพราะบางทีนะ วิ่งเพลินจนวิญญาณเพื่อนแตกคามือเนี่ยก็มีมาแล้วเหมือนกัน ซึ่งใน tier B ครับ ผมก็ให้เอาไว้ 8 perk เลย ก็เยอะครับ เรียกได้ว่า perk เกือบครึ่งเนี่ย อยู่ตรง tier นี้กันเยอะมากเลยนะ ต่อไปครับ perk tier C ครับ เริ่มจากหลีกหนีก่อน คือสำหรับผมนะครับ perk นี้เนี่ยเป็น perk ลบรอยแดงที่ดีอยู่ครับ ตรงที่สามารถวิ่งฉีกหนีไปที่อื่น แล้วให้ผีหลง ผีตามหาแล้วไม่เจอได้ครับ คือ perk เนี่ยถ้าเรากะจังหวะการใช้ดีเนี่ย ผีเขาจะหาเราไม่เจอ จนสามารถหลุดการไล่ล่าของผีได้นั่นเองครับ แต่ perk เนี่ยผมมองว่า map หรือจุดเล่นเนี่ยก็ต้องช่วยใน ระดับหนึ่งด้วยครับ เพราะถ้าเกิด map มันโล่ง เห็นตัวง่ายตามตัวง่าย perk นี้คือแทบไม่ช่วยครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ perk นี้ครับ แล้วเราเข้าไปในส่วนที่เป็นแบบทึบๆ มีกำแพงบัง มี object บัง บวกกับว่าด่านมันค่อนข้างมืดเนี่ย ผีมันจะหาเรายากครับ เพราะรอยเท้าหายบวกกับว่าด่านมันช่วยกลมกลืนเรานั่นเองครับ คือเป็น perk ที่เรียกว่าเราเองก็ต้องหาด่านหาจุดเล่นที่เหมาะกับมันด้วยครับ ต่อไปครับ ผู้ชำนาญสายสิญจน์ ข้อดีของมันนะครับก็คือ พันสายสิญจน์ไวขึ้นครับ ประหยัดเวลาครับ ซึ่งด้วยความที่มันพันไวนะครับ เราสามารถใช้สายสิญจน์โจมตีผีแบบที่ไม่รู้ตัวอีกด้วยครับ ประมาณว่า เราล่อให้เพื่อนมาทางประตู และเราแอบพันสายสิญจน์อยู่หลังกำแพงประตู เพื่อทำการสร้าง damage 120 หน่วย โดยที่ผีเขาไม่รู้ตัวหรือไม่สังเกตเนี่ย ผมบอกเลยว่า ผีโดนไปได้จุกมากนะ แต่ข้อเสียก็คือมันก็ค่อนข้างเฉพาะทางครับ ก็คือ ใช้กับสายสิญจน์อย่างเดียว และสายสิญจน์น่ะถ้าเกิดเราใช้ตอนต้นเกมเนี่ย อาจจะโดนผีทำลายไปจนหมดเลยก็ได้ครับ ซึ่งถ้าเกิดผีทำลายตอนต้นเกมเนี่ยบางทีอ่ะเขาสามารถเดินหม่งสายสิญจน์ได้แบบดื้อๆเลยครับ เพราะ เขาเผาสายสิญจน์ด้วยวิธีนี้ตอนต้นเกมเนี่ยยังไงเขาก็ไม่เจ็บ ต่อไปครับด้ายประดิษฐ์ครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็เหมือนกับผู้ชำนาญสายสิญจน์เลยครับ ก็คือ เราสามารถพันสายสิญจน์โดยใช้ perk เนี่ยเป็นการสร้าง safe zone เพื่อไม่ให้ผีเดินผ่านได้ จนกว่าผีจะเปิดโล่ทำลายครับ เพราะว่าสายสิญจน์ที่สร้างในผลของ perk นี้เนี่ย มันจะไม่จำกัดเวลาคงอยู่ของมันครับ ซึ่งผีจะไม่สามารถรอให้สายสิญจน์หมดเวลาไปเองแล้วถึงเดินผ่านครับ คือมันทำอย่างนั้นไม่ได้ครับ ซึ่งข้อดีของมันเนี่ยคือเป็นการสร้าง safe zone เพื่อช่วยเซอร์ได้เล็กน้อย แต่ข้อเสียก็คือ ยังไงซะผีอะเวลาเจอสายสิญจน์เนี่ย เขาก็ต้องทำลายมันอยู่ดีครับ แล้วตรงเนี้ยผมมองว่านะ บางทีอะผีอาจจะไม่สนว่า สายสิญจน์ตรงเนี้ยมันพันไว้นานหรือพันไว้อะไรยังไงครับ ยังไงคือเขาเจอปุ๊บ เขาก็ต้องเปิดโล่ทำลายมันอยู่ดีครับ ผมเลยมองว่าตรงเนี้ยมันก็อาจจะไม่ค่อยมีผลมากเท่าไหร่ครับ ซึ่งใน tier C เนี่ย ผมก็ ให้ไว้ 3 อันครับ ต่อไปครับ perk tier D ครับ ดีจริงๆ ดีสมชื่อเลย โดย perk แรกครับ เริ่มจากประตูกระแทกครับ ซึ่ง perk นี้นะครับ สามารถ stun ผีได้ 1.5 วิ ซึ่งจะทำงานเมื่อเราอยู่ในตู้แล้วเปิดประตู ตู้อัดหน้าผี ซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ย เวลาการทำลายตู้ของผีเนี่ย มันนานกว่าผลของ perk นี่ครับ คือจากที่ผมลองเล่นดูเนี่ย เวลาทำลายตู้ของผีเนี่ย มันจะอยู่ที่ 1.7 ถึง 1.8 วิโดยประมาณ ซึ่งเอา perk นี้มาเนี่ย ผมมองว่ามันแค่ทำให้ผีรำคาญนิดนึงเท่านั้น มันไม่ค่อยส่งผลอะไร มากเลยอะเผลอๆนะ แทบไม่มีผลต่อรูปเกมเลยด้วยซ้ำครับ แต่อีกกรณีนะที่ผมพอนึกได้ก็คือ เราสามารถเอาประตูที่เปิดปิดปกติเนี่ย ปิดอัดหน้าผีเพื่อให้ผีติดตันได้ 1.5 วิครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันสามารถทำได้นะ แต่แลกกับการที่เราจะเสียประตูไป 1 บานฟรีๆเลย ซึ่งประตูเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ ต่อชีวิตเซอร์ได้ดีนะ ต่อไปครับหยุดพักครับ เป็น perk ที่ทำให้เราเดินไวขึ้นครับ ซึ่งการเดินไวขึ้นเนี่ย ข้อดีเลยก็คือ อย่างน้อยคือเราก็ไม่ทิ้งรอยเท้าไว้ผีตามครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เอาไว้กะเนียนได้นิดนึง แต่ที่ผมให้เป็น tier D เนี่ย ผมมองว่าในเกมส่วนใหญ่เนี่ย เราแทบจะไม่เดินเลยครับ เราแทบจะวิ่งกันอย่างเดียวเลยครับ และด้วยความที่ตอนผีวิ่งไล่กับ sur วิ่งหนีเนี่ย speed ตั้งต้นของมันเนี่ยไม่ต่างกันมาก เรียกได้ว่าถ้าเราที่เป็น sur เนี่ยโดนผีเพ่งเล็งอ่ะเราสามารถชิงวิ่งหนีได้ก่อนครับ คือเรียกได้ว่าเป็น perk ที่ เราแบบแทบไม่ต้อง เดินเพื่อเนียนหลบผีได้นะครับ เราชิงวิ่งก่อนเลยก็ได้ครับ เพราะยังไงอ่ะ speed ผีอ่ะมันก็ต้องเก็บบัตร Seek เพื่อตาม sur อยู่แล้วครับ ผมเลยมองว่า เราไม่จำเป็นต้องเดินไวขึ้นสักเท่าไหร่ เราเน้นวิ่งแบบวิ่งหน้าตั้งเลยดีกว่าก็ได้ครับ เพราะ speed ที่ไม่ต่างกันมากนั่นเอง สุดท้ายครับ ไม่พูดถึงก็ไม่ได้ครับ perk ทนทาน perk ที่เรียกได้ว่าเป็น perk meta ใน Open Beta 1เลยครับ ใครต่อใครก็ใส่เปรียบเสมือนดังหลอดเลือดสำรองของ sur เลย แต่พอมาใน Open Beta 2 เนี่ย กลายเป็น perk ที่โคตรกากเลยครับ ซึ่งนะเขาก็ต้อง nerf ครับ ซึ่ง nerf ที่เรียกว่า nerf แบบ ไม่มีคนใช้เลยครับ คนใช้แบบน้อยมากๆ คือประโยชน์ของ perk นี้นะครับ ตอนเราสวดหรือเปิดกล่องทองอยู่เนี่ย หากเราโดนผีตีครับ เราจะไม่สูญเสียความคืบหน้านะครับ ซึ่งเป็น perk ที่เรียกว่าต้องโดนแผลฟรีเพื่อให้ perk ทำงานครับ คือประโยชน์อะอาจจะแค่กันแท่นแตกหรือกันเปิดกล่องทองแล้วมันแตกอะ แต่เอาจริงนะ ผมมองว่าใส่มองหลังหรือใส่อะดรีนาลีนเนี่ยยังไงยังดีกว่าใส่ perk นี้นะ เพราะมันเป็น perk ที่เรียกว่า มันโดนตีฟรี เพื่อ save ให้ความคืบหน้าไม่ลดเนี่ย ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าหากเราโดนไล่ขณะตอนที่เราสวดหรือเราเปิดกล่องทองอยู่เนี่ย เราก็ให้ sur คนอื่น มาสวดหรือมาเปิดกล่องทองต่อจากเราก็ได้ครับ ผมมองว่า perk เนี่ยคือแบบ มันเป็น perk เสียแผลฟรีแล้วมันไม่คุ้มเลยอ่ะ คือผมกล้าพูดเลยว่าในบรรดา perk 59 perk เนี่ย perk เนี่ยให้อยู่ที่โหล่เลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งใน tier D นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 perk ครับ รวบรวมครบทั้ง 19 perk เรียบร้อยครับ ประมาณนี้เลย ซึ่งถ้าคนที่ดูอยู่เนี่ย มีความคิดเห็นหรือมีมุมมองที่แตกต่างกันยังไงออกไปเนี่ย ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ผมก็ รออ่านอยู่ แต่ขอที่พูดกันดีๆแล้วกันนะ อย่า toxic หรืออย่าด่าแบบไร้เหตุผลก็พอนะครับ ยังไงคือผมก็รับฟังอยู่แล้วครับ ครับ ในส่วนคลิปนี้ครับก็จะประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้เนี่ย จะเป็นการแบบว่าช่วยแก้เหงาระหว่างรอเกมเปิด ได้นะครับ ยังไงคลิปหน้านะครับ ก็เป็นการจัด tier perk ของฝั่งผู้คุมหรือฝั่ง Warden หรือที่เรียกว่าผีครับ ซึ่งเสร็จจากตรงนี้เนี่ยผมก็จะมีจัด tier list ตัวละครของทั้งสองฝั่งนี้ครับ ยังไงก็ รอติดตามกันยาวๆก่อนเกมเปิดได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับก็กดไลค์กดแชร์กด sub ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ